ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกพูดเสียงสั่นสาเหตุเลิกนาย ณภัทรยันไม่เกี่ยวกับคนอื่น บอกได้เลยค่ะว่าชาวเน็ตนั้นยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะสำหรับประเด็นของใบเฟิร์นและนายที่ก่อนหน้านี้นั้นได้มีข่าวลือว่าทั้งคู่นั้นได้เลิกรากันไปแล้ว และก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ ก่อนที่ทางด้านนาย ณภัทรนั้นจะออกมาแถลงยืนยันว่าตอนนี้ทั้งคู่นั้นได้ตัดสินใจถอยหลังกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม แต่ก็ยังมีความหวังดีให้กันเสมอ ซึ่งนาย ณภัทรนั้นก็ยอมรับว่าตนเอง balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเองที่ผ่านมาไม่รู้สึกเสียดาย เพราะอีกฝ่ายคือผู้หญิงที่ดีที่สุดในใจแล้ว ล่าสุดใบเฟิร์นนั้นก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรก โดยได้เผยว่าสภาพจิตใจก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ ยอมรับว่าเสียใจมาก ก็เข้าใจเป็นการตัดสินใจร่วมกัน เป็นทางที่ดีที่สุดแล้ว เป็นเรื่องที่เราคุยกันมาอยู่แล้ว เป็นเรื่องที่ตัดสินใจยาก แต่สุดท้ายก็เป็นเรื่องที่เห็นตรงกันส่วนเรื่องข่าวลือไม่ได้เครียดเลย ถ้าอะไรไม่ใช่เรื่องจริงก็ไม่กังวล เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคนอื่น เป็นการตัดสินใจของเราสองคนจริงๆ เราก็ให้กำลังใจกัน เราก็เข้าใจว่ามันเจ็บ แต่มันก็ดีที่สุด ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ยังคงห่วงกันอยู่ ก็ยังทักทายกันปกติ จริงๆก็เป็นห่วงเขาอยู่แล้ว ส่วนเรื่องในอนาคตเราก็ไม่ทราบจริงๆ แต่วันนี้เราเป็นแบบนี้ ตอนนี้ใบเฟิร์นยังมีรอยยิ้ม ก็ขอระยะเวลาในการดูแลหัวใจตัวเอง อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆ มันมีความหมายกับเราจริงๆ หลังจากที่ตัดสินใจร่วมกัน เราก็ได้เข้าไปแจ้งกับทั้งสองครอบครัวว่าเราจบกัน แต่สุดท้ายก็ทั้งสองครอบครัวก็เข้าใจและเคารพในการตัดสินใจของเรา มันก็เป็นความรักอีกเวอร์ชันหนึ่ง ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ยังรักและหวังดีต่อกัน อยากบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ มันมีความหมายกับเราจริงๆ ระหว่างการให้สัมภาษณ์ก็มีเสียงสั่นเครือบ้างเป็นระยะค่ะ ยังไงก็ขอให้กำลังใจให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้โดยรวดเร็วนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ